Hunt for Survivors.
ตอนที่ 5 ฐานทัพออเดอร์ The Order Stronghold กลุ่มของเคน เดินทางไป พร้อมกับสมาชิกของออเดอร์ ผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของเมือง ที่เคยเจริญรุ่งเรือง แต่ตอนนี้กลายเป็นแค่เงาของอดีตท้องฟ้ามืดมน จากหมอกควันและเศษฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ สถานการณ์รอบตัวทำให้ทุกคนเงียบงัน รู้สึกถึงความเศร้า และสิ้นหวังที่เกาะกินใจ เคนเดินข้างชายที่เป็นผู้นำของออเดอร์ เขายังไม่สามารถละสายตาจากชุดเกราะและอาวุธที่คนเหล่านี้ใช้ได้ มันดูทันสมัยเกินกว่าที่เขาเคยเห็น พวกนายเอาอาวุธพวกนี้มาจากไหน เคนถามด้วยความสงสัย เราพัฒนาเอง ผู้นำออเดอร์ตอบสั้นๆก่อนที่โลกจะล่มสลาย มีบางคนในกลุ่มของเราที่เคยทำงานให้กับรัฐบาล และองค์กรลับหลายแห่ง เรารวบรวมทรัพยากร และเทคโนโลยีที่เราพบเพื่อสร้างอาวุธและชุดเกราะพวกนี้ขึ้นมา แล้วทำไมถึงไม่เห็นพวกนายมาก่อนหน้านี้เลย เคนถามต่อ ชายคนนั้นหยุดเดิน และหันมามองเคน เพราะเราอยู่ใต้ดินมา โดยตลอด พวกเรารู้ว่าการปะทะกับศัตรู ตรงๆ จะทำให้พวกเราถูกกวาดล้างได้ง่ายๆ พวกเราเลือกที่จะซ่อนตัว รวบรวมกำลัง และรอเวลาที่เหมาะสม เคนพยักหน้า แม้จะไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่เขาก็รู้ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น ไม่นานนัก พวกเขามาถึงที่ตั้งของออเดอร์ ฐานทัพถูกซ่อนอยู่ในซากของอาคารเก่า มันเป็นสิ่งก่อสร้าง ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะเคยเป็นโรงงาน หรือโกดังเก็บสินค้า แต่ตอนนี้ถูกดัดแปลงเป็นฐานทัพใต้ดิน ที่มีความซับซ้อนและแข็งแรง เมื่อเข้ามาภายในเคน และเพื่อนร่วมทีม ก็ถูกพาไปยังห้องหนึ่งที่มีโต๊ะยาว และแผนที่มากมายกระจายอยู่บนโต๊ะ ผู้นำของออเดอร์เรียกสมาชิกของเขาให้มารวมตัวกัน พวกเขาต่างนั่งลง และเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตอนนี้เรามีรายงานว่าพวกมันเริ่มเคลื่อนไหวหนักขึ้นชาย ในชุดเกราะอีกคนกล่าวเราไม่รู้ว่าพวกมันกำลังวางแผนอะไร แต่เรารู้ว่าพวกมันไม่ยอมให้เรามีเวลาพักแน่ พวกมันเป็นใครกันแน่ อเล็กถาม เขายังคงยืนอยู่ข้างเคนสายตาเต็มไปด้วยความสงสัย เราไม่รู้แน่ชัดผู้นำออเดอร์ตอบพวกมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดา มันถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำลายล้างมนุษยชาติ พวกเราคิดว่ามันเป็นผลงานขององค์กรลับที่พยายามควบคุมโลก แต่เราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แล้วเราจะต่อสู้กับพวกมันยังไง ลิซ่าถาม เธอนั่งอยู่ใกล้เอมิลี่ที่ยังคงดูเหนื่อยล้า พวกนายมีพลัง พิเศษ ผู้นำออเดอร์ตอบ พวกเราต้องการความสามารถของพวกนาย ในการต่อสู้กับพวกมัน ร่วมมือกัน และใช้พลังของพวกเราในการหาทางกำจัดพวกมันให้ได้ เคนมองไปที่เพื่อนร่วมทีมของเขา พวกเขาทั้งหมดต่างรู้สึกว่า ภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากร่วมมือกัน เราจะสู้เคนประกาศด้วยความมั่นใจพวกเราจะไม่ยอมแพ้ การตัดสินใจครั้งนี้นำพวกเขาเข้าสู่โลกของการต่อต้านที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอันตราย พวกเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังนี้ได้หรือไม่